สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรถบ้าน Market ค่ะค่ะ มาชมสุดหล่อตัวนี้ค่ะ Isuzu D-Max สองจุดห้า ตัวสูงนะคะ ปี สองพันสิบสาม
และมาในราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เรทผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ที่สำคัญนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับกันชนหน้าแปลงมาเป็นหน้า Fortuner แล้วนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงเป็นคาร์บอนนะคะทำสีตามตัวรถมาเลยค่ะ พร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ
จะหล่อเทพแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ และด้วยความเป็นรถซิ่งนะคะ แบตเตอรี่ด้านหน้านะคะ จึงย้ายมาอยู่ด้านหลัง และสแตนเลสแท้ X Bar ใช้งานได้จริงแข็งแรงคงทนค่ะ
สุดหล่อคันนี้นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด ยางใหม่นะคะ ปั๊มหน้าโช้ค Aristo นะคะ มาพร้อมกับโช้ค Racetrack สีต้น ด้านหลังมี A-arm ข้างเดียวด้วยนะคะ
และไปดูภายในห้องเครื่องกันนะคะ เห็นแล้วมันน่าซัดจริงๆ ไปกับลูกก้านข้อ สามจุดหนึ่ง เทอร์โบ ศูนย์แปด หัวฉีด เก้าศูนย์หนึ่ง พร้อมปั๊มซิ่ง รางโต หม้อน้ำมีเนียมนะคะ กล่องหลัก ศูนย์แปด remap นะคะมอนแม็กจัดโดยช่างหนูมหาชัย และเกียร์ อาร์ บี ยี่สิบห้า ไซ โอ เอส เฟืองท้ายเต็ดนะคะ อินเตอร์แท้ญี่ปุ่นเดินท่อ สาม นิ้วไปเลยค่ะ บี อาร์ ซี ครบชุดก้ามปู พร้อมลูกปืนเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆไปเลยค่ะ
ตัวนี้มันเป็น Open Cab แล้วนะคะ สามารถเปิดนั่งเข้าสบายเลย เรามาดูอันดับแรกนะเขาให้กระจกไฟฟ้ามาด้วยนะคะ วัด boost ออโต้มิเตอร์แท้นะคะ พวงมาลัย Vortex นะ พร้อมกับที่ล็อกเบิร์นให้ด้วยนะคะ ภายในก็คือเดิมๆค่ะ มาจากโรงงานเลย อ่ะ เรามาฟังเสียงเครื่องกันหน่อยดีกว่าค่ะ เสียงดุถูกใจแน่นอนค่ะ